อันนี้สำหรับนะคะ ที่เราเป็น ซึ่ง หรือ เราในส่วนตรงนี้ เรา นี้ พวกผักที่ขึ้นมาอยู่ สามต้นขึ้นมาเราไว้เป็นกระบะแล้วนะคะแล้วเราก็เอาถุงดินใส่ นะคะใช้น้ำดินไม่เกินสามสัปดาห์ก็มาดู นะคะ ลักษณะเป็น ลักษณะ กว้างคูณยาว ก็เหลือไม่กี่เมตรนะคะแต่ว่า เราขยายเรา เป็นถุง นะคะ แปลงออกให้น้ำมันผ่านถุงไปอันนี้ในกรณีที่เราไม่อยาก ถุงกระแปลงเราก็ใช้ นะคะ อีกแบบนึง แบบเอื้อเหมือนกัน อันนี้ของเราเรื่องหนึ่งก็คือ เราลองเอาถุงดินใส่ วางขึ้น ก็คือ ความสูงแค่แข็งแรงอาจจะเรา เป็นการผสมที่ที่ดิน ถุง ต้นดิน เก็บหา ง่าย ส่วนอีกแบบนึงเป็นแบบที่ขนาดเล็ก นะคะ ความสูงขนาดไม่กี่เมตรนะคะกับพืชที่ขึ้น เป็นแบบรากลึกเราสามารถปลูกต้นไม้สูง ตัวสี่ ก็ ที่ แบบนึง สี่ ก็คือพืชที่ปลูกพืช ใช้ผสมกันหลายพืชชนิด อันนี้ใช้กับพืช ทั่วไป อยากปลูกอะไรรวมๆกันก็ได้ หรือเป็นพืชซึ่ง มีความสูงแล้วเราอยากปลูกหลายๆต้นเป็นทรงสี่เหลี่ยมทำค้างง่ายๆนะคะ ตอนนี้ อัปเดต ภาชนะไว้แค่นี้ก่อน นะคะ และเด็กสักพักหนึ่งเมื่อมีต้นพืชลงไปในกระบะแล้วเดี๋ยวจะ เอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งค่ะสำหรับภาชนะที่ใช้ในการปลูกพืชผักในกรณีที่เราไม่มีพื้นที่ที่ทำแปลง นะคะ แต่เรามีพื้นที่เล็กๆข้างๆบ้านหลังบ้าน นะสำหรับคนที่มีสวน เล็กๆ หรือว่าเป็นมีพื้นที่บ้านที่เป็นบ้านจัดสรร นะคะ ก็ลองเอาแบบนี้ ไปทำกันดู ไม่ต้องขุดแปลง ให้มันยุ่งยากนะคะ แล้วก็มีดินใส่เข้าไป อันนี้ดินก็เป็นดินผสมที่เราซื้อเป็นดินถุง นะคะ ลองดูค่ะ แล้วก็ลองตามเรามา วันนี้ลองทดลอง ลง ผัก ในบล็อกแรกนะคะ เป็นเมล็ดผักชี วันนี้อากาศเย็น แต่ว่าก็ยังร้อนๆ แล้วก็สองต้นนี้เป็นแฟง พอเป็นแฟงปั๊บ เป็นพืช เถาเลื้อย ก็เตรียมค้างไว้แบบนี้ก่อน นะคะ อันนี้เป็นค้างอันแรก เดี๋ยว ถ้าสมบูรณ์ครบทุกบล็อก ก็จะเก็บ เก็บภาพมาให้ดูใหม่ เราจะมีค้างหลายๆแบบนะคะ อันนี้เป็นพืชชุดแรกๆ ส่วนอันนี้ อ่า เดี๋ยวจะลงเป็นแปลงเพาะกล้า นะคะ ตอนนี้เพาะมะเขือเทศไว้ส่วนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะเพาะ ผักสลัดสักสามชนิด นะคะ ตามดูนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ แฟนเพจ ไทยๆหลายๆคนกำลังตาม พืชผักในบล็อก ผ่านไปสองสัปดาห์ พืชที่ลงไว้ เริ่ม เริ่มถั่วลันเตา งอกแล้ว งอกแต่ไม่เยอะ แต่ถั่วลันเตางอกค่อนข้างเยอะ นะคะ ส่วนอันนี้เป็น แตงกวา แตงกวานี่ก็เป็นค้างเป็น งาม นะคะ ยอดเริ่ม งอกไป เป็นค้างที่เราทำไว้คราวที่แล้วนะคะ โอเค ในบล็อกแตงกวา เมล็ดผักมะเขือเทศและหอม นะคะ เสร็จแล้ว แตงกวา ค้างตรงๆนี้เลย ใช้เชือกฟาง อันนี้ไม่ต้องพาขึ้นค้าง เอาฟางขึ้นค้าง ในกระบะ ขนาดใหญ่ นะคะ ขึ้นค้างขึ้นค้างอย่างเดียว แต่ ค้างอยู่ข้างใน นะคะ ก็ใช้ ไม้เน่าสลัดไว้ นะคะ แล้วก็ใช้ดิน ใส่ฟางเข้าไป สองครั้งที่ช่วยกันปลูก ในกระบะพื้นที่ ประมาณ หกเจ็ดแถวนะคะ กำลังบุกเบิก ตรงนี้ เป็น แปลง ก็มีผัก แล้ว ตอนนี้ เราบล็อกเก้าแล้วคราวที่แล้ว ก็ มะเขือเทศ มะเขือ มะเขือ แล้วก็แปลงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจับเขาแยกไปลงแปลงใหญ่ด้วย ลงแปลงนี้ด้วยนะคะนี่อัปเดตให้แฟนเพจ แค่นี้ก่อน จะเห็นว่าขนาด แปลงขนาดบล็อกขนาดนี้นะคะ ก็น่าจะพอพอใช้ได้แล้ว กับผักบางตัว ที่เราสามารถเอามาใช้ได้ แต่สังเกตเห็นว่า คะน้าคราวที่แล้วลงไว้ ในบล็อกถั่ว ถั่วลันเตา สู้ไม่ได้ สู้หมัดผักกาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ตายหมด หมัดผักกาดหมัดกระโดด ตาย ค่ะ ขออนุญาตอัปเดตแปลง ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อีกสองสัปดาห์เรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ Let it go. Let it go. Let it go.